You say hello อาเซีย Hello.
Hello.
อืม Çok güzel. Okay. Good. อ่ะ กาแฟตุรกีกับนมนะคะ ฟองขึ้นมาด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอมอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เอมมีนัดกับพี่สาวค่ะ เดี๋ยวเอมจะไปบ้านพี่สาวของนุชชัน <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะไปอ่าดูวิธีการชงกาแฟตุรกี ถ้าทุกคนได้ยินคำว่ากาแฟตุรกีก็จะแบบอ่าอาจจะรู้มาบ้างแล้ว แล้วก็กาแฟตุรกีก็จะเป็นแบบถ้วยเล็กๆ <laughs> โอเคค่ะ คือพี่สาวค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟตุรกีมาก แล้วคือเวลาเขาดื่มอ่ะ เขาจะใช้แก้วใหญ่เลย เขาจะไม่ดื่มแก้วเล็กๆ เหมือนมันไม่ถึงใจเขา <laughs> แล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเอมจะให้เขาอ่าชงกาแฟตุรกีให้เราดูว่าวิธีการชงมันเป็นยังไง โดยสาวตุรกี <laughs> ผู้รักการดื่มกาแฟ แล้วเดี๋ยววันนี้เอมก็เอากาแฟตุรกีค่ะ เอาไปให้เขาชงด้วย แล้วก็อ่ากาแฟตุรกีมันก็จะมีหลายยี่ห้อ แล้วก็ที่ไปเห็นนะคะ มันก็จะดีทุกคน มันเป็นเหมือนมีกุหลาบและโลคุ้มด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปลอง ตัวนี้เอ็มก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ค่ะ นี่ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ของเอมอ่ะ ก็จะเห็นร้านที่คาดิคอยอ่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีขายแบบเป็นซองในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ อันนี้ นี่ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ ทั้งสามตัว แล้วก็มีอีกอันนึง <laughs> เป็นกระปุกก็มี นี่ค่ะ เป็นกระปุก อันนี้เดี๋ยวเราไปลองทั้งสี่ตัวกัน แล้วก็เดี๋ยวเอมเอาหม้อที่บ้านเอมไปด้วย <laughs> อ่ะฮะเพราะเพราะว่าหม้อที่บ้านพี่สาวก็มีแหละ โอเค ถ้าเป็นหม้อชงกาแฟใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ หรือจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็ได้ จะบอกไงดีอะมันไม่จำเป็นต้องเป็นสแตนเลสอย่างนี้ก็ได้อะมันจะมีหม้ออีกแบบหนึ่งที่แบบสวยงามอะที่เป็นเหมือนสีแบบออกแนวแบบเขาเรียกว่า rose gold <laughs> ประมาณนั้นก็ได้ค่ะ อันนี้มันหม้อมันจะแบบหนาๆหน่อย อือฮึโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านพี่สาวกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนิดอ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอ็มไปซื้อขนมให้หลานก่อน <laughs> โอเคค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เอ็มอยู่ในซูเปอร์แล้ว <laughs> คือหลานโตอ่ะ มันก็แบบว่า <laughs> ต้องซื้ออะไรที่มันไม่เหมือนเด็กเล็ก ทุกคนคะ ตอนนี้เอ็ม <laughs> ซื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอ็มเดินไปบ้านพี่สาว เพราะว่าบ้านพี่เขาไม่ไกลจากบ้านนุชชันเท่าไหร่ เดี๋ยวเอ็มเดินไป ถ้ารถเมล์ก็ไม่ถึงอยู่ดีต้องเดินไปอีก <laughs> วันนี้คือแดดแรงมาก คือแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยอะชอบ เอ็มไม่รู้ว่าบ้านอื่นที่ตุรกีเขาเป็นแบบเหมือนบ้านแฟนเอ็มหรือเปล่า เพราะว่าเวลา เอ็ม ไปหาพี่สาวหรือพี่ชายอย่างเงี้ยนุชันก็จะซื้อของไปให้หลาน ถ้าบ้านไหนมีลูก <laughs> แล้วพี่สาวอ่ะเขามาทีไรอ่ะเขาก็จะซื้อของมาให้ที่บ้านเอ็ม แล้วซื้อแบบ <laughs> ซื้อเยอะด้วยนะ คือเขาใส่ใจแม้กระทั่งว่าเอ็มกินเหมือนเขารู้เอ็มกินข้าว เขาหาซื้อข้าวหอมมะลิมาให้ แล้วคือข้าวหอมมะลิเนี้ยมันมาจากที่ไทยด้วยนะ <laughs> มันมีขายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทย เอ้ยไม่ใช่ที่ตุรกีนะคะ ที่บิม เขาจะซื้อ ข้าว ไข่ ไก่ แล้วก็ชา ชาเนี่ยค่ะ คือแบบพี่สาวซื้อให้จนแบบ <laughs> เอ็มไม่ได้ซื้อเองแบบมานานมาก ขนาดลุงป้ามาหา ที่บ้านมากินชาอย่างเงี้ย คือเขาก็ซื้อมาให้เราอะ <laughs> พอเราไปบ้านเขา เราก็ซื้อให้เขาอีกเหมือนกัน เป็นซื้อไปซื้อมาอย่างเงี้ยตลอด แต่ก็ไม่ได้ไปเจอกันแบบ บ่อยขนาดนั้น นานๆที แต่คือพี่สาวพี่ชายจะเจอกันบ่อย แล้วคือเอ็มก็จะชอบแบบซื้อขนมไปให้หลานนะ แล้วคือ เอ็มมีหลานอยู่สี่คน พี่สาวสอง พี่ชายสอง ก็เลยแบบเออรักหลานก็ซื้อให้หลานกิน พูดถึงเรื่องหลาน <laughs> นี่คือแบบเดี๋ยวเอ็มจะเล่าเรื่องหลานให้ฟัง คือหลานอะอ่า เอ็มเจอหลานตั้งแต่ยังแบบ หลาน หลานคนโตของพี่ชายยังสองขวบอยู่เลยอะแล้วคือหลานอะทั้งลูกพี่สาวลูกพี่ชายอะอ่าเขาเรียกเอ็มว่าชะเอม เขาจะไม่เรียกเอ็มว่าเยงเย่ คำว่าเยงเย่อาจจะแปลเป็น อ่าหมายถึงว่า อาสะใภ้ป้าสะใภ้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเกิด อ่าเอ็มแปลผิดต้อง <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ แล้วคือหลานนะเรียกชื่อเอ็มเอ็มไม่ติด อ่ะฮะเรียกได้ <laughs> แล้วก็จะ อ่า หลานคนเล็กอะลูกพี่ชายอะตัวเล็กอะอายุประมาณสองขวบแล้วคือ หลานวัยกำลังจำ <laughs> หลานเรียกเอ็มว่าอะไรรู้ไหมคะ หลานเรียกเอ็มว่าพี่สาว <laughs> คือเรียกชื่อเอ็มยังไม่ได้ไง แล้วคือพี่สาวนี่คืออับรา อ่ะฮะ ก็พอเราเจอหน้าเอ็มก็จะเรียกพี่สาวพี่สาว แล้วทุกคนเชื่อไหมคะ เรียกนุชันว่าอะไร <laughs> เรียกนุชันว่าปู่หรือตานี่แหละ จะเรียกว่าเต้เต้ <laughs> แล้วคือเวลาเจอหน้านุชันนี่คือแบบจะเรียกแต่เต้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 ที่จริงต้องเรียกนุชันว่าอัมแจ <laughs> คืออัมแจจะเหมือนแบบอ่าลุงหรือว่าอาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> แล้วคือจะเรียกแต่อย่างนี้ตลอดเวลา เวลาสอนให้เรียกอัมแจก็ไม่เรียก จะเรียกแบบเต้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 ตลอดเวลา แล้วคือเวลาเอ็มไปเล่นกับหลานสาวอะ เอ็มไปคนเดียวอะหลานสาวจะติดเอ็ม แต่เวลาไปกับนุชันอะ คือนางไม่สนใจเอ็มเลย <laughs> แล้วคือถ้าเกิดเอ็มไปอะเอ็มจะไม่ค่อยชอบไปกับนุชัน อิจฉานาง เพราะว่าหลานอะหลานสาวเอาแต่นาง คือแบบเอ็มหลงแบบหลานสาวมากคนเล็กอะ <laughs> เพราะนางแบบกำลังน่ารักเลยอะ เห็นแบบพี่เขามีลูก <laughs> อยากมีลูกมั่งเลย เนี่ยแหละค่ะ เรื่องของหลานเอม ทุกคนค่ะ ตอนนี้เอมถึงบ้านพี่สาวแล้วนะคะ You say hello อาเซีย Hello
Hello.
<laughs> หลานสาวกำลังจะไปโรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวไปรับหลานชายกลับบ้าน เพราะว่าเรียนคนละครึ่งวัน แต่คนละชั้นนะ <laughs> ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปส่งหลานที่โรงเรียนกัน แล้วเดี๋ยวไปรับหลานชายกลับมานะแมททู come back home ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปโรงเรียนหลานกัน โอคุ สิโกโอคุ <laughs> โอเค
Yeah.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเจอหลานชายแล้ว เดี๋ยวเรารอส่งหลานสาวเข้าไป แมททู you say hi
Hello. Tamam. Ayıcık. Pokemon. Verdi. Ya Pokemon. Sen fotoğraf çekecekmiş.
Yeah. กลับบ้านกันค่ะทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันนะคะ อันนี้เป็นพี่สาว <laughs> เดี๋ยวพี่สาวเขาจะทำให้ดูนะคะ วิธีการทำกาแฟตุรกี โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่พี่สาวก็เตรียมแก้วไว้ให้ แล้วก็มีโลคุ้มด้วย อื้อหือมีช็อกโกแลตมัสเมโล่สวยงาม เราก็ใส่ไปหนึ่งช้อน โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งก้อน สองก้อน แล้วแต่ แล้วก็น้ำค่ะ เอาเท่าจำนวนแก้วที่เราต้องการ แก้วมันก็จะเล็กๆ น่ารักน่ารักเนาะ แล้วเราก็คน อันนี้เราไปตั้งเตาไฟอ่อน สดักมันก็จะเริ่มเดือดแบบปุดๆ
พอกาแฟมันเริ่มเดือดแบบเป็นฟองขึ้นค่ะ แล้วก็พี่สาวเขาจะเร่งไฟแรง พอเร่งไฟแรงปุ๊บเขาก็จะปิดไฟเลย แล้วก็เทใส่แก้วเลยค่ะ ถ้าเกิดทำแบบนี้ก็คือแก้วเดียว แต่ถ้าเกิดทำแบบหลาย ๆ แก้วต้องค่อยๆค่อยๆตักฟองออกทีละแก้วก่อนค่ะ
โอเค เสร็จแล้วหนึ่งอันจ้า อันนี้โอเค เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อน โอเค แล้วก็ใส่น้ำ น้ำตาล อือฮึ เดี๋ยวเอ็มมาลองแก้วแรกดีกว่า พี่บอกว่าเดี๋ยวมันจะเย็น อืม ช็อกโกเซล โอเค good ทุกคนคะต้องกินกับโลคุม อันนี้ก็กินเสร็จแล้วก็คว่ำเพื่อทำนายเออ
อันนี้จะเป็นแก้วที่สองนะคะ ที่เป็น
อืมก็จะมีฟองขึ้นมา
กุหลาบกับโลคุม เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ
อู้สวยงาม อืม อันนี้ได้กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นแบบเป็นกลิ่นกุหลาบแล้วก็กลิ่นโลคุมเลยอะ อันแรกอร่อยกว่า <laughs> ถ้าถ้ากาแฟตุรกีจริงๆต้องเป็นแบบยี่ห้อแรกยี่ห้อนี้ อร่อยกว่า แล้วแต่คนชอบแต่เอ็มว่ามันเป็นกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นกุหลาบแล้วก็กลิ่นโลคุม โลคุมก็เป็นกลิ่นอันนี้ กลิ่นคล้ายๆแบบนี้ อือฮึ ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบส่วนตัว บางคนอาจจะชอบ พี่สาวบอกพี่สาวไม่ชอบด้วย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปอันที่สามเลยดีกว่า เหมือนเดิมจ้า อันนี้ใส่เป็นสามก้อน พี่สาวบอก โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปเลย แล้วก็คนค่ะ
ทุกคนคะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องน้ำตาลอะ ถ้าเกิดใครชอบหวานมากหวานน้อยจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ
อันนี้ได้แล้วค่ะ อันที่สาม อันนี้จะแบบน่ารักเชียว อืม sweet
Şeker.
อืม yes I think uh that two is okay <laughs> อันนี้ก็ถ้าเกิดใส่สามก้อนก็หวานเนาะโอเคค่ะ อันนี้สุดท้ายแล้ว อันนี้ไม่ใส่กะไม่ใส่น้ำตาล เดี๋ยวพี่เขาจะทำแบบใส่นมให้กิน เอ็มก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้อันที่สี่ค่ะ สุดท้ายแล้ว ทำไมพี่เขาทำสวยจังอะ เอ็มทำไม่เคยมีฟองขึ้นเลยอะ อันนี้เป็นอันที่สี่ที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไป อือหือถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็คือแบบขมไปเลย <laughs> ขมเลย ถ้าใครชอบขมก็คือใช่ แต่ถ้าเกิดใส่น้ำตาลไป เอ็มเป็นคนชอบแบบชอบกินหวานไง ใส่น้ำตาลนิดนึงก็ยังดี ก้อนสองก้อน <laughs> ขมจ้า แต่รสชาติก็ยังคงเดิมอยู่ อืม พี่เขาใส่นมไปพอดีแก้ว โอเค ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปช้อนหนึ่ง ได้สองช้อนได้ น้ำตาลอีก ดอช โอเค Yes. โอ้โอเค ก็คนๆหน่อยนึง ทุกคนคะ ถ้าอันนี้ที่พี่เขาใส่นมเขาก็จะใช้ไฟแบบ ก็ไฟแรงเลยนะ แต่หัวจะใช้หัวเล็กเหมือนเดิม โอ้ ให้ฟองมันขึ้น โอเค แล้วก็ปิด เทลงไปเลยจ้า อ่ะ กาแฟตุรกีกับนมนะคะ ฟองขึ้นมาด้วยอ่ะ นี่ค่ะได้มาแล้ว ดูดิทุกคน สี่แก้ว แก้วที่ห้าแล้วนะ <laughs> วันนี้กินตาแตกเลยนะ ห้าแก้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย มันก็จะมีแบบกากกาแฟด้วยเนาะ ถ้าเกิดกินกาแฟตุรกีมันจะเป็นกากเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถือว่ามันก็ มันก็อร่อยดีนะ มันมีนมด้วยอ่ะ เออร้อน อืม ใช้ได้ ชอบกูเซล พี่เอาขนมมาให้กิน ทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างคะ กาแฟตุรกี ถ้าเกิดใครมาตุรกีเอ็มแนะนำให้ลองหาดื่มดูนะคะ แล้วก็กาแฟตัวนี้ค่ะ หาดื่มได้ง่าย แล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์ของตุรกีด้วย อ่า กาแฟตัวนี้ก็สามารถทำนายดวงชะตาได้ ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากรู้ต้องลองดื่มดูนะคะ วันนี้ก็มาอยู่บ้านพี่สาวทั้งวันเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เอ็มขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า แต่คลิปวิดีโอหน้านี่ก็คือ อ่า เอ็มยังอยู่ที่บ้านพี่สาวเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ็มจะทำอะไรนะคะ ถ้ายังไงเอ็มฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย